กลัวเป็นกุศลและเป็นอกุศล ถ้าเข้าใจถูกเป็นกุศลและเป็นอกุศล ทุกคนมีกรรมที่ได้กระทำแล้วมากมายนะคะ
ถ้าเข้าใจถูก
ไม่รู้ว่ากุศลกรรมเท่าไหร่ อกุศลกรรมเท่าไหร่ ไม่รู้แล้วจะไปคิดทำไม ค่ะ ก็เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏให้ยิ่งขึ้น เพราะว่าหนทางเดียวที่จะพ้นจากอบายภูมินะคะ คือบรรลุถึงความเป็นพระอริยบุคคล ถ้าเป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่ก็ไม่มีทางที่จะไปสู่อบายภูมิเลย ส่วนที่สะสมมาแล้วก็ปรากฏให้เห็นว่าไม่ใช่เรา ก็ยังอุตส่าห์เป็นเราอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นจึงต้องฟังไงฮะ
พอครับ
ฟังไปฟังไปจนกว่าปัญญาจะมีกำลังพอที่จะรู้ว่าไม่ว่าสภาพธรรมะใดก็คือเป็นธรรมะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มีปัจจัยก็เกิดขึ้น มิฉะนั้นแล้วเราจะต้านการครอบงำของโลภะไม่ได้เลย
ก็
โลภะครอบงำอย่างหนาแน่นเหนียวแน่นอยู่ตลอด ให้คิดเป็นเราอยู่ตลอดเวลา ให้กลัวความเป็นเราว่าจะต้องลำบากหรือจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมะใดก็คือเป็นธรรมะเท่านั้นเอง ถ้ากลัวแล้วก็รู้ว่าขณะนั้นเป็นสภาพธรรมะ ไม่ใช่กลัวเปล่าๆ ต้องไม่ประมาทนะคะ กลัวเกิดขึ้นก็ไม่ประมาท คือรู้ว่าสภาพนั้นเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง จริงๆก็ดูเหมือนกับว่าทุกคนไม่อยากมีอกุศลเลย อยากให้หมดเลย ไม่ให้เกิดเลย พอเกิดขึ้นก็กลัวอีกนะคะ ด้วยความเป็นเรา แต่ถ้ารู้ว่าบังคับไม่ได้นะคะ และเรามีความรู้ความเข้าใจพระธรรมแค่ไหน ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าแม้ความรู้ความเข้าใจพระธรรมที่ได้เรียนมาจะมากจะน้อยยังไงก็ตามนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะกันความโกรธหรือกันความกลัวได้ เพราะฉะนั้นก็มีหนทางเดียวเท่านั้นเองค่ะ คือศึกษาให้เข้าใจสภาพธรรมะยิ่งขึ้นทางเดียว ไม่ใช่ทางที่เราจะไปใช้วิธีอื่น เพราะว่าไม่มีกำลังของปัญญาพอที่แม้แต่จะคิดอย่างนั้น เมื่อถึงกาละที่อกุศลธรรมเกิดนะคะ ก็เป็นเรื่องของอกุศลธรรม แต่ถึงกาละที่เราได้ฟังพระธรรมที่จะเข้าใจพระธรรมนะคะ เราก็สะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูก แล้วก็ไม่หวังว่าวันนี้เราสะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกเราจะได้หายกลัวก็ไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมด เพราะว่าเกินวิสัยที่เราจะไปรู้ได้ว่าที่สะสมมาแล้วและกำลังสะสมอยู่จะเป็นปัจจัยให้จิตขณะไหนเป็นอะไร จะรู้ก็ต่อเมื่อเป็นสติสัมปชัญญะเท่านั้นจริงๆที่สามารถจะรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏได้